อ่า สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เผอิญมาพ้อนกยูงนะครับ นก นกยูงอยู่ในวัดหลายครับ เพิ่นว่ามีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัว ผมถ่ายรูปนกยูงให้เบิ่งนะครับ อยู่วัดบ้านหนองกุง อำเภอ กมลาไสยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวสิไปสอบถามหลวงพี่เพิ่น หลวงพี่นกยูงมีหลายอยู่บ่ครับ นกยูงมีหลายอยู่บ่ครับอยู่ในวัด
สิบกว่าตัว
บ่ มันไปหากินทางใดฮะ
มันก็ไปทั่ว
ปล่อยเลยแม่นบ่ครับ มาเห็นเลยถ่ายวิดีโอไว้ซื่อ
ทายขน
ฮะ
มันทายขนส่วน
แม่นบ่ครับ
กำลังคงมัน
อืม กำลังถ่ายขนช่วงนี้ ขนบ่ ข้างข้างวัดก็เป็นศูนย์ เด็กเล็กนะครับ เป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก เราติดตามมันอยู่ไกลไกลนะครับ เราบ่สิเข้าไป อันนั้นมัน ถ้าเสียง ค่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับ อาจจะเกิดจากไมค์หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันตกพื้นครับ เฮ็ดให้เสียงอาจจะมีปัญหาแหน่นะครับ ก็ขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วย พึ่งเดี๋ยวสิแก้ไขปรับปรุงในคลิปหน้านะครับ นกยูงนะครับ อยู่กำแพงวัดครับ ตอนนี้เราถ่ายอยู่ห่างๆครับ ตอนนี้นกยูงเราก็สามารถเลี้ยงในหมู่บ้านได้นะครับ ในวัดในชุมชน แต่ว่าต่างคนต่างอยู่นะครับ บ่ได้ไป รบกวนซึ่งกันและกัน เพราะว่านกยูงเป็นนกที่สวยงามครับ เป็นราชินีแห่งนก ครับ กำลังออกไปหากินนะครับ ก็ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติครับ เป็นไปตามระบบนิเวศนะครับ ถือว่าระบบนิเวศยังสมบูรณ์อยู่ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีครับ